สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ รายการเกษตรบ้านๆนะครับ มาดูสวนผลไม้นะครับ เป็นผลไม้ รวมนะครับ มีทุกชนิดนะครับ นี่คือต้นทุเรียนนะครับ อายุสองปีนะครับ ปลูกต้นกล้วยไว้นะครับ เพื่อให้ร่มเงานะครับ เป็นร่มเงาให้ทุเรียนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นส่วนของด้านบนนะครับ สวนผลไม้นะครับ ของพี่สาว ต้นนี้คือต้น ลองกองนะครับ ต้นลองกอง อืมไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่มังคุด ต้องขออภัยด้วยนะครับพูดผิดนะครับ มังคุดนะครับ ต้นนี้ก็ต้นมังคุดนะครับ ดูปัญหาของแมลงนะครับ แมลงมากัด อายุตัวนี้ก็สองปีเหมือนกันนะครับ ต้นมะม่วงนะครับ มีดอกแล้วนะครับ ดอกเล็กๆนะครับ นี่ต้นนี้นะครับเป็นต้นทุเรียนที่อายุมากที่สุดนะครับ ประมาณสามปีนะครับ สามปี เพราะว่าต้นนี้ปลูกก่อนปลูก รุ่นแรกๆเลยนะครับ ตอนนั้นนะครับผมมาปลูกไว้นะครับ ประมาณสิบห้าต้น รอดต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ครั้งนี้ก็ลองใหม่นะครับ พี่สาวก็ลองมาปลูกด้วยนะครับ แค่ระบบท่อนี่ก็ปาไปประมาณอยู่ที่สองหมื่นนะครับ ระบบน้ำนะครับซื้อท่อซื้ออะไรนะครับ เพื่อมาทำเป็นระบบน้ำ ประมาณสองหมื่น นะครับไม่รวมกับต้นไม้นะครับ ด้านบนนะครับก็ เป็นสวนของต้นทุเรียนนะครับก็ดูแลดีนิดนึงนะครับ เรื่องของหญ้านะครับเรื่องของน้ำนะครับ เพราะว่านะครับ มีสวนอยู่ด้านข้างนะครับ เขาบอกว่าทุเรียนนี่เป็นต้นไม้ที่ ต้องการการดูแล เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่เขาบอกว่าปลูกยากมากนะครับ ถ้าไม่ดูแลให้ดีนะครับ ก็สามารถ ที่จะพร้อมที่จะตายได้ทุกเมื่อเลยนะครับ ศัตรูพืชนะครับ ก็เยอะนะครับ เป็น เกษตรผสมผสานนะครับ คือรวม เราจะไม่ปลูกแค่ต้นไม้ แค่ชนิดเดียวนะครับ ปลูกหลายๆชนิดนะครับ ถ้าเราปลูกชนิดเดียวนะครับ เราก็สามารถเก็บ กิน หรือเก็บผลผลิตนะครับ ได้เพียงชนิดเดียวนะครับ ต้นไม้แต่ละชนิดนะครับ ก็จะมีฤดูออกดอกออกผลที่แตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าเป็น สวนที่ปลูกทุกชนิดนะครับ เราก็เก็บได้ทุก ทุกฤดูนะครับ คือแล้วแต่ชนิดไหนจะเกิด ในฤดูไหนนะครับ ยกตัวอย่างละมุดนะครับ ละมุดที่ สวนอยู่ที่จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ ถ่ายให้ดูนะครับ ก็ออกผลแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ต้นมะละกอนะครับ ก็ปลูกตาม ตามต้นไม้ชนิดอื่นได้เลยนะครับ เราจะได้รดน้ำนะครับ เพียงครั้งเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ ผ้าตรงนี้นะครับ เราเอามากั้นเพื่อกันลมกันแดดนะครับ ไม่อยากให้ต้นไม้ของเรานะครับ โดนแดดมากเกินไปนะครับ เรามาดูต้น มะม่วงนะครับ ออกดอกแล้วนะครับ มะม่วงนะครับ เป็นกิ่ง น่าจะเป็นกิ่งที่ เขาติดตามาแล้วนะครับ ต้นเงาะนะครับ เดี๋ยวฝั่งนั้นนะครับ ที่เป็นเสียงนะครับ เป็นเสียงเครื่องตัดหญ้านะครับ ตอนนี้แม่ก็ไปตัดฝั่ง สวนของผมแล้วนะครับ เดี๋ยวให้แม่ตัดเสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดู เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ อาจจะรกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วง ที่ เก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ไม่ค่อยได้มาดูแลนะครับ ผมก็มีหน้าที่มารดน้ำนะครับ เป็นสวนเล็กๆนะครับ ของพี่สาวมีพื้นที่ประมาณอยู่ที่สามไร่นะครับ ส่วนของผมอยู่ที่ น่าจะสองไร่นะครับ เดี๋ยวว่างๆนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่าย สวนของ ของไอ้สวนข้างๆนะครับ ให้ดูนะครับ เขาปลูก สองปีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าของเขานะครับจะ สวยกว่านะครับ หรือว่าปลูกปลูกก่อนนะครับ น่าจะปลูกก่อนนะครับ ของเขาจะสวยกว่าแล้วก็โตเร็วกว่า เพราะว่าเขา ดูแลตลอดนะครับ เขาจะนอนอยู่สวนเขาเลยนะครับ เขาจะทำสวนอย่างเดียว นะครับ ของเรานะครับก็จะมาดูแค่สัปดาห์ ละ สองครั้งสามครั้งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ